เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง ปรากฏตัวในละครทีไรก็ปล่อยพลังทั้งฮา บูและกวนแบบไม่มีพักนะคะสำหรับผู้กองระพีหรือว่าไอ้หล่อจากละครเลือดเจ้าพระยา ขยี้หนุ่มริววชิรวิชญ์ที่รับบทนี้ก็บอกว่าใส่สุดพลังทุกฉาก แถมยังเล่าความลับระหว่างการถ่ายทำให้ฟังด้วยค่ะ
พลังของตัวละครฮะเพราะว่าตัวไอ้หล่อนี่คือมันแบบมันใช้พลังเยอะมาก อย่างปกติใช้100%ในนี่อาจจะแบบ200%อะไรเงี้ยมันทำให้เวลาเราเข้าไปในกองแล้วด้วยความละเอียดของพี่กู๊ดนะฮะมันทำให้แบบมันถ่ายทั้งวันอยู่ทั้งวันทำให้มันค่อนข้างจะหนักนิดนึงฮะแล้วแบบ character มันลุยจริงๆฮะ
เพราะเป็นคน energy เยอะ
และจี้เยอะเยอะมากครับ
แล้วทีนี้วิธีในการแบบชาร์จพลังของตัวเองทำยังไงบ้าง
ผมเหรอ
อืม
หลับฮะ
อืมอืม
หลับไม่ว่ากินแบบของหวานเยอะในกองไม่งั้นมันไม่ไหวพี่พอเราเข้าไปเล่นในซีนเนี่ยมันแบบทุกคนเขาใส่พลังมาเต็มอะเราก็จะยอมพวกพี่ไม่ได้ว่ามันสนุกอย่างเงี้ยมันก็ นะฮะก็ต้องทำให้มันผ่านไปให้ได้ถึงภายนอกจะดูอ่อนแอดูแบบว่า
ใช่ไหม
ทำอะไรไม่ค่อยได้แต่ว่าพอมันถึงเวลาต้องช่วยชีวิตหรือว่าแบบว่าแบบเหตุการณ์ที่มันฉุกละหุกจริงๆเขาก็ต้องแบบว่าสู้ออกมาฮะใช่
คือแสดงว่าบูก็ประมาณนึงแต่ว่าเรื่องการทำยังไงให้แบบ energy ตัวเองมันแบบ ฟูขึ้นมานี่คือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับตัวละครตัวนี้
ใช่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 เพราะว่า จริงๆแค่แบบเราต้องการทำให้มันออกมาดีอะฮะไม่อยากให้มัน drop ลงไปแล้วก็ตามที่แบบผู้กำกับพี่กูดเขาปั้นทุกคนด้วยฮะ แล้วเวลาไปต่างจังหวัดเงี้ยผมไม่ได้นอน ผมมันต้องมีเพื่อนนอนก็คือเหมือนพี่จ๊อบ
ทำไมอ่ะกลัว
คือปกติเวลาไปต่างที่อย่างเงี้ยใช่ผมจะแบบผมจะนั่ง
อืม
แล้วก็ปิดไฟเอ้ยเปิดไฟไว้แล้วจะเอา
กลัวผีเหรอ
ใช่เอาฮู้ดไปตัวเดียวอะเอาฮู้ดไปตัวเดียวก็ แบบว่าปิดให้ถึงประมาณตาฮะแล้วก็นั่งนอน แต่ถ้าวันไหนมีพี่จ๊อบอยู่ก็จะนอนด้วยกันสองคนก็จะปิดไฟนอนได้
นี่คือความลับพระเอก
ใช่ครับวันนี้คือสิ่งที่เหนื่อยที่สุดในเรื่องนี้คือการนอนไม่หลับเราไปถ่ายละครแล้วอย่างนัดเช้าเงี้ยโอ้โหรักผมเหลือเกิน ครับ
โถพ่อคุณต้องเปิดไฟนั่งหลับเวลาไปค้างคืนถ่ายทำต่างจังหวัดพูดได้คำเดียว น่าเอ็นดู เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง